ตอนนี้อยู่แถว ตำบลหัวโพอำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ขากลับมาจากไอ้ ส่งน้ำมันเมืองกาญ สองปั๊ม ปั๊มแสงชูโตกับปั๊มธรรมกา หอม หอมดอก กระถิน รวยระลิน เคล้ากลิ่น กองฟ้า เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขาย่านาง มนรักเพลง ชาวบ้าน ดู แถวมา อยากจะเด็ดมาดม หอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้ จะบินไปคลึง เราเจ้า บัวตูมบัวบาน หอม ดิน เรากลิ่น ไอฝน ชวนระคน หอมแก้ม ดงคลาน ลุยโปเปลวผิวผ่านผิวแถว ต้นตาล มนรักเพลง ชาวบ้าน ลอยปลิดถึง บึง โอ้เจ้า นกยุง แล้วเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สมอมน้ำกลุ่ง ให้แก่ ลงคลาน ตึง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  ตึงตึง ชีวิตรุ่งโรจน์สันโดษโลดเต้น หัดมองลำเย็น มาเป็นนาเจน เป็นเด็กท้องนาเกิดมาคุณมินต่อสู้หากิน เกิดดินกันดาร ทำไรทำนาผลมาผลกาศาสตร์ธรรมชาติ ต่อคนอีสาน จากบ้านนาทุ่งเขาทุ่งงาน ทิ้งนาไทยบ้าน จากบ้านวงไพงานไม่เป็นหลัก เจ้านายชักเบื่อลาบ่อยเอาเหลือ จึงไม่ต้องการพบความสมสารเมื่อป่านน้ำตาชีวิตไรค่า เมืองร้อยคืนสาวใดไม่เหลือ ผู้เมตตา หากินขาดเกิน เพราะความยากไร้จำใจ เผชิญต่อสู้หาเงิน เพื่อเลี้ยงชีวา ร้องเพลงประกวด ไม่หวัดว่าเด่นใจจริงอยากเป็น นักร้องคงฟ้าโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพา คงเหตุว่า หัดลำคงดี นำผมไปฝากคนนี้ลำเด่นครูสิงไอเป็น อาจารย์มงจี ยังไม่ดังโด่งคงยังทุ่มดี กลับมาดี ในแบบลำเพลิน ลำเพลินลำลองผมร้องถนัดลำเดินไม่กัน ขอฟังเถิดนะ แฟนไม่ที่จากผมโกรธไม่ลา ตั้งใจว่า สู้สู้